สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในวาระดิถีขึ้นศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดอำนวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน พบแต่สิ่งที่ดีงามไม่เจ็บไม่ไข้ มีโชคมีลาภ
นาคาพยากรณ์งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่น หนึ่ง หก สี่ สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ เลขชุดวินสองตัว สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สี่ หก หก ห้า เจ็ด หก สำหรับ เจ็ด หก นี่ท่านอาจารย์ได้ ให้ระวัง หก นะครับ จะเป็น เก้า ก็เลย มีเพิ่ม เจ็ด เก้า ต่อท้ายลงมาด้วย แล้วก็ อีกชุดหนึ่งก็คือ สามศูนย์ นะครับ ชุดวิน สาม ตัวนะครับ ก็มีอยู่ สาม ชุดด้วยกันคือ สี่ สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เน้น สาม ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม เลขเด่นของนาคาพยากรณ์ หก สอง แปด เข้า สาม ตัวบน นำเลขเด่นนาคาพยากรณ์มาเทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุด สาม ตัว สามศูนย์เจ็ด สามหกเจ็ด สามสี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเจ็ด ชุด สอง ตัว สามศูนย์ สามเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด สอง ตัว หก ชุด หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า สี่ศูนย์ สี่ห้า หกศูนย์ หกห้า เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด สาม ตัว สามสี่เจ็ด สี่สามศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ ชุด สอง ตัว สี่เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด สามศูนย์เจ็ดสี่สามเจ็ด เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัวแปดชุด สี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่หก เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหก เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เทียบชนกับแม่ทำเนียนชนกับชุดสองตัวสี่ชุด หกสี่หนึ่งหก หกสามหนึ่งเจ็ด เทียบชนกับโอเคลอตเตอรี่ชนกับชุดสองตัว หกสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เทียบชนกับแม่จำเนียนชนกับชุดสองตัว หกสี่หกห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกสามสี่สองห้าขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ